สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุทัยธานี ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่หนึ่ง และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่หนึ่ง การดำเนินงานตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองอุทัยธานี ได้จัดกิจกรรมรวมพลังเครือข่ายพัฒนาชุมชน รีเอ็กซเรย์ การค้นหาเชิงรุก กลุ่มเสี่ยง หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอเมืองอุทัยธานี พร้อมทั้งส่งมอบกล่องรีเอ็กซเรย์ให้กับนายอำเภอเมืองอุทัยธานี จัดกิจกรรมวันกองทุนแม่ รวมต่อต้านยาเสพติด โดยการประกาศเจตนารมณ์ และเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้า กองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมที่สอง การสร้างรายได้ด้วยเครือข่ายเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมการปลูกผักปลอดสาร เพื่อจำหน่ายในพื้นที่และตลาดเกษตรใกล้เคียง สนับสนุนเครือข่ายเข้าร่วมตลาดจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย เช่น ร้านพันช็อปอุทัยธานี และตามโอกาสต่างๆ ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมที่สาม ส่งเสริมการออม และการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการทางการเงินของครอบครัวและชุมชน จัดเวทีสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต อำเภอเมืองอุทัยธานี จำนวน สี่ แห่ง ประกอบด้วย หมู่สาม ตำบลดอนขวาง หมู่สาม ตำบลท่าซุง หมู่แปด ตำบลเนินแจง และหมู่ห้า ตำบลโนนเหล็ก ส่งเสริมการออมของประชาชนในหมู่บ้าน และเตรียมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ กิจกรรมที่สี่ การจัดการฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน และการจัดทำและประสานแผนพัฒนาตำบล จัดประชุมชี้แจงตัวชี้วัดการจัดเก็บข้อมูลจปฐ และกชชสองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับอำเภอ และชี้แจงแนวทางการจัดเก็บข้อมูลจปฐ และกชชสองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับอาสาจัดเก็บข้อมูลระดับหมู่บ้าน กิจกรรมที่ ห้า การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุทัยธานี ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง พร้อมทั้งประกาศเจตนารมณ์ณตำบลหาดทนง และดำเนินการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอีกจำนวนสองหมู่บ้าน คือ บ้านภูมิธรรม หมู่สอง ตำบลน้ำซึม และบ้านเนินต้นตาล หมู่สี่ ตำบลหนองไผ่แบน กิจกรรมที่ หก ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ส่งเสริมผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป เข้าร่วมโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ Knowledge Based โอ ท็อป จังหวัดอุทัยธานี ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยภาคีเครือข่าย เช่น เครือข่าย โอท็อป ส่งเสริมขับเคลื่อนการดำเนินงานเครือข่ายให้เข้มแข็ง และส่งเสริมการพัฒนาเครือข่ายโคกหนองนา เพื่อผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพในอนาคตต่อไป กิจกรรมที่ แปด การเสริมสร้างศักยภาพกองทุนชุมชน เพื่อการเข้าถึงแหล่งทุนของประชาชนในชุมชน และส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ขับเคลื่อนการดำเนินการศูนย์การจัดตั้งกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ ตำบลเนินแจง อำเภอเมืองอุทัยธานี กิจกรรมที่ เก้า การส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุทัยธานี ประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต และร่วมขับเคลื่อนนโยบายไม่รับของขวัญ No Gift Policy ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก กิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย ภารกิจสำคัญในพื้นที่ ร่วมกับภาคีเครือข่ายให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จัดตั้งทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคม ตำบลหาดทนง และตำบลเนินแจง